เรามาฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ และใช้ได้เลยทันทีกันต่อ EP ที่ 22 เป็นเรื่องของการแต่งประโยคเพื่อให้ข้อคิด และอวยพรต่างๆ ตามโครงสร้างเดิม ตามโครงสร้างพื้นฐานก็คือ เราสามารถนำเอากริยาช่องที่ 1 รูปปกติ หรือคำว่า be บวกคำที่ไม่ใช่กริยามาใช้แต่งประโยคนี้ นั่นคือการสั่งขอร้องแนะนำตักเตือนให้ข้อคิดและอวยพร ก็อิงตามโครงสร้างของประโยคพื้นฐานนั่นเอง คือต้องใช้กริยา หรือใช้ verb to be นำหน้าคำอื่นๆเท่านั้น กระบวนการคิดตรงกัน พูดตรงกัน เรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนเดิม จุดที่เรียงจากหลังมาหน้า เป็นแค่การขยายคำนามคือการใช้ adjective และการฝึกสร้างประโยคคำถามนั่นเอง ไปสร้างประโยคเพื่อให้ข้อคิดและอวยพรพร้อมกันครับ จงมั่นใจ Be confident. จงมั่นใจในตนเอง Be confident in yourself. จงมีความสุข Be happy. จงมีความสุข จงทำตัวให้สดใส Be happy. Be bright. จงมีความสุข จงทำตัวให้สดใส และจงเป็นตัวของตัวคุณเอง Be happy, be bright and be you. จงเชื่อมั่นในตนเอง Believe in yourself. จงเชื่อมั่นในตนเอง ส่งพลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณให้คนอื่นด้วย Believe in yourself. Send your great power to others. อย่าเลิกล้มนะ Don't give up. อย่าเลิกล้มนะ คุณน่ะดีที่สุดแล้ว Don't give up. You are the best. สนุกกับงานปาร์ตี้นะ Enjoy the party. สนุกกับงานปาร์ตี้นะ เรายินดีกับคุณด้วย Enjoy the party. We are happy for you. สนุกกับวันพิเศษของคุณนะ Enjoy your special day. สนุกกับวันพิเศษของคุณนะ เจอกันเร็วๆนี้ Enjoy your special day. See you soon.
ดีขึ้นไวๆนะ Get well soon. ดีขึ้นไวๆนะ เราจะไปเยี่ยมคุณอีกครั้ง Get well soon. We will visit you again. มีวันที่ดีนะ Have a good day. มีวันที่ดีนะ เจอกันพรุ่งนี้นะ Have a good day. See you tomorrow. มีวันหยุดที่ดีนะ Have a good weekend. มีวันหยุดที่ดีนะ ขับรถให้ปลอดภัยด้วย Have a good weekend. Drive safe. ขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยม Have a great day. ขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยม ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกเรานะ Have a great day. Don't worry about us. มีช่วงเวลาที่ดีนะ Have a great time. มีช่วงเวลาที่ดีนะ แต่อย่าเมา Have a great time, but don't get drunk. มีการเดินทางที่ราบรื่นปลอดภัยนะ Have a safe trip. มีการเดินทางที่ราบรื่นปลอดภัยนะ ฉันจะโทรหาคุณถ้าจำเป็น Have a safe trip. I will call you if needed. มีวันที่แสนพิเศษนะ Have a wonderful day. มีวันที่แสนพิเศษนะ ชีวิตจะดีขึ้นแล้วนะ Have a wonderful day. Life will be better soon. ใจเย็นๆ Keep calm. ใจเย็นๆ และแค่ยิ้มออกมา Keep calm and just smile.
สู้ๆนะ Keep it up. สู้ๆนะ คุณน่ะทำได้ Keep it up. You can do it. ยิ้มไว้นะ Keep smiling. ยิ้มไว้นะ ทุกอย่างจะโอเค Keep smiling. Everything will be okay. ทำดีต่อไปเลยนะ Keep up the good work. ทำดีต่อไปเลยนะ เราจะชนะ Keep up the good work. We will win. ก้าวเดินต่อไป Keep walking. ก้าวเดินต่อไป และก็ยิ้มเข้าไว้ Keep walking and keep smiling. เรียนรู้ที่จะพักผ่อน Learn to rest. เรียนรู้ที่จะพักผ่อนและเพลิดเพลินกับชีวิต Learn to rest and enjoy life. รักตัวเอง Love yourself. รักตนเองและเห็นค่าคนอื่น Love yourself and treasure others. จำไว้ว่าต้องยิ้มนะ Remember to smile. จำไว้ว่าต้องยิ้มนะ เมื่อคุณยิ้ม โลกเป็นของคุณเลย Remember to smile. When you smile, the world is yours. หลับให้ดีนะ Sleep well. หลับให้ดีนะ เมื่อคุณตื่นขึ้นมา ฉันจะอยู่ข้างๆคุณ Sleep well. When you wake up, I will be beside you. เข้มแข็งไว้นะ Stay strong. เข้มแข็งไว้นะ ทุกอย่างจะโอเคเร็วๆนี้แล้ว Stay strong. Everything will be okay soon. หยุดพูดว่า ฉันปรารถนา Stop saying I wish.
หยุดพูดว่า ฉันปรารถนา แต่ให้เริ่มพูดว่า ฉันจะ Stop saying I wish, but start saying I will. หยุดพูดว่าฉันปรารถนา แต่ให้เริ่มพูดว่าฉันจะ แล้วก็ทำมัน Stop saying I wish, but start saying I will and do it. เชื่อในตัวความสามารถของตนเอง Trust your ability. เชื่อในความสามารถของตน แล้วอย่าด้อยค่าตนเอง Trust your ability. Don't downgrade yourself. เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง Turn pain into power. เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นกำลัง แล้วก็เป็นเจ้านายของตนเอง Turn the pain into power and be a boss of yourself. เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ สั้นๆ อย่าลืมฝึกนะครับ ฝึกบ่อยๆ ยังไงก็เก่งแน่นอน ภาษาเป็นทักษะ อย่าลืมว่ากริยาสำคัญมาก แค่ใช้ทุกอย่างให้เป็นกริยา กรณีที่ไม่ใช่กริยา เราก็เอา verb to be มาคั่นข้างหน้า เพราะ verb to be ก็จะทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคนั่นเอง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ